คำที่หนึ่ง บ้านพัก คำที่สอง ที่อยู่ คำที่สาม นาที คำที่สี่ เวลา คำที่ห้า ดูดาว คำที่หก งู คำที่เจ็ด น่ากลัว คำที่แปด วิ่ง คำที่เก้า ปกติ คำที่สิบ ห้องน้ำ